สวัสดีครับ มาพบกับครูต่อนะครับ Math by ครูต่อนะครับ ในช่วงนี้นะครับก็จะมาพูดถึงการบวกลบเวลานะครับ ซึ่งนักเรียนหลาย ๆ คนก็จะมีการสับสนในเรื่องของการบวกลบเวลาอยู่ว่า การบวกลบเวลานั้น จะมีการทดการยืน ซึ่งมันจะไม่เหมือนการบวกลบเลขโดยปกตินะครับ ซึ่งการบวกลบเลขปกติ สมมุติอา ครูขอยกตัวอย่างเลยแล้วกันนะครับ อย่างเช่น เจ็ดสิบสองบวกสี่สิบเก้าอย่างเงี้ยเราเอาเก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดใส่หนึ่งทดหนึ่งใช่ไหมครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้แต่ในส่วนของการบวกลบเวลาจะไม่ได้ทดทีละสิบแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็มาพูดถึงกันนะครับ อ่ะก่อนอื่นเราต้องรู้จักหน่วยของเวลาก่อนนะครับ อ่าอย่างหน้าปัดนาฬิกาของเรานะครับ โดยพื้นฐานหลักๆนะจะมีอยู่เข็มสั้นคือเข็มชั่วโมงหรือเข็มนาฬิกา เข็มยาวคือเข็มนาที แล้วก็เข็ม ยาวที่เป็นเล็กที่สุดนะครับ เราจะเรียกว่าเข็มวินาที นะครับ อย่าง ในเวลาที่แสดงเบื้องต้นตอนนี้นะครับ ก็จะเป็น เวลาเท่าไหร่ครับ เวลา ตรงนี้มันอยู่ระหว่างเลขสองกับเลขสามใช่ไหมครับ เราจะถือว่าเป็นสองนาฬิกานะครับสองนาฬิกา การเขียนอาจจะใช้จุด นะครับ แต่ว่าเวลาเราจะเป็นสองนาฬิกาตรงนี้ เข็มส่วนเข็มยาวนะครับ ตรงนี้เราจะเป็นช่องละหนึ่งนะครับ มันจะไม่เหมือนนาฬิกาเนาะเข็มนาฬิกาเข็มชั่วโมงเนี่ยตามเลขเนาะหนึ่งนาฬิกาสองนาฬิกาแบบนี้ แต่ถ้าเป็นในส่วนของเข็มนาทีนั้น เราจะดูกี่เลขครับหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าจะอยู่ที่เลขหนึ่งเลขหนึ่งคือห้านาทีนะครับเลขหนึ่งคือห้านาที พอเลขสองก็สิบนาทีงั้นเมื่อเข็มสั้นวนไปหนึ่งรอบก็คือ หกสิบนาที พอหกสิบนาทีปุ๊บเข็มยาวอ่าขออภัยครับเข็มยาวไปหนึ่งรอบหกสิบนาที เข็มสั้นก็จะไปหนึ่งชั่วโมงนะครับงั้นเราจะรู้เลยว่าหนึ่งชั่วโมงนะครับ ตรงนี้เด็กๆหลายคนน่าจะไม่มีปัญหาหนึ่งชั่วโมงเท่ากับหกสิบนาทีนี่รู้เนาะ หนึ่งชั่วโมงเท่ากับหกสิบนาทีเพราะฉะนั้นตรงนี้จากตรงนี้เราดูที่เลขหกคือสามสิบเนาะหกห้าสามสิบคูณห้าเลยก็ได้เพื่อช่องละห้านาที ตรงนี้คือสามสิบห้าแต่มันลดลงมาเนาะมันยังไม่ถึง ถ้าเรานับขึ้นก็ได้สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ก็จะได้ว่าสองนาฬิกา สามสิบสี่นาที และในส่วนของเข็มวินาทีเองก็นับเหมือนกันนะครับนับเหมือนกันกับเข็มนาทีเลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสิบห้านาที ถ้าเป็น เข็มวินาทีก็จะเป็นสิบห้า วินาทีนะครับฉะนั้นตรงนี้จะเป็นสองนาฬิกาสามสิบสี่นาทีสิบห้าวินาทีนะครับ ซึ่งเข็มวินาทีเนี่ยเขาจะไปเหมือนกันครับในเมื่อช่องละห้าเนาะพอหมุนครบหนึ่งรอบปุ๊บหนึ่งรอบก็จะเป็นหกสิบ วินาทีนะครับพอหกสิบวินาทีเนี่ยมันคือเข็มยาวตรงนี้เนาะก็จะเลื่อนไปนิดนึงอย่างนี้หนึ่งนาทีนะครับจึงได้ว่า เข็ม นาทีเนาะหนึ่ง นาทีนะครับจะเท่ากับ หนึ่งนาทีจะเท่ากับ หกสิบ วินาที นั้นเรียงลำดับนะครับ ก็จะเรียงไปแต่วินาทีนาทีชั่วโมงหรือนาฬิกานะครับเรียกนาฬิกากับชั่วโมงเป็นตัวเดียวกันแต่เรียกต่างกันตรงไหน เวลาเราอ่านเวลานะครับอย่างเช่นเวลานี้เวลาเท่าไหร่เราอ่านว่าสองนาฬิกา แต่ถ้าการใช้เวลาอย่างระยะเวลาเราจะใช้ว่านาทีเอ้ยนาฬิกานะครับเช่นเวลาสองนาฬิกาสามนาฬิกา เวลาสองชั่วโมงไม่มีนะครับไม่มีเราจะเรียกว่าสองนาฬิกาสามนาฬิกา ส่วนการใช้ชั่วโมงเช่นใช้เวลาเรียนหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับใช้เวลาในการวิ่งไปห้าชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะครับโอเคนี่คือเบื้องต้นนะครับทีนี้เราไปดูในส่วนของ การ เมื่อเรารู้แล้วเรามาดูที่การเปลี่ยนหน่วยลองดูนะครับเราเปลี่ยนหน่วยเวลาดูสิเปลี่ยนหน่วยเวลานะครับอย่างตรงนี้ สามนาทียี่สิบวินาทีคิดเป็นกี่วินาทีเขาถามหาหน่วยวินาทีใช่ไหมครับ หนึ่งนาทีคือกี่นาทีครับ อ่าหนึ่งนาทีคือหกสิบวินาทีถ้าสามนาทีล่ะครับ ก็หกสิบคูณสามใช่ไหมครับหกสิบคูณสาม หกสิบคูณสามหกสามสิบแปดร้อยแปดสิบนะ วินาทีกับยี่สิบวินาทีนะครับร้อยแปดสิบรวมกับยี่สิบก็จะเป็น สองร้อยวินาที โอเคไหมครับ ตรงนี้สามร้อยหกสิบวินาทีคิดเป็นนาทีทีนี้หน่วยเล็กไปหาหน่วยใหญ่ขึ้นมานะครับสามร้อยหกสิบวินาที เรารู้ว่าหกสิบวินาทีจะเปลี่ยนเป็นหนึ่งนาทีใช่ไหมครับเราก็หารหกสิบเลย หกสิบเท่าไหร่หกครับหกหกสามสิบหกหกหกสามสิบหก แสดงว่า หกนาทีนะครับโอเคไหมหกนาที แล้วในส่วนของข้อสามครับข้อสาม ห้านาทีสี่สิบห้าวินาทีเปลี่ยนเป็นวินาทีครับอ่ะลองคิดดูเล่นๆ คิดดูครับห้านาทีหนึ่งนาทีคือหกสิบวินาที ห้านาทีแล้วครับห้านาทีก็ห้าคูณหกสิบใช่ไหมครับ การคูณเนาะหกห้าสามสิบ นะครับเติมศูนย์ เป็นสามร้อยวินาทีบวกกับสี่สิบห้าครับเป็นสามร้อยสี่สิบห้าวินาที โอเคครับข้อสุดท้าย เปลี่ยนวินาทีเป็นนาทีก็เหมือนเดิมครับหนึ่ง หนึ่งนาทีคือหกสิบใช่ไหมล่ะเราก็เอาห้าร้อยพื้นที่ตรงนี้ทดลงไปได้เลยนะครับ หารหกสิบ หกสิบคุณครูเคยสอน ไปนะครับเราจะรู้อยู่แล้วหกสิบคือสูตรคูณแม่อะไรแม่หกหกสิบหนึ่งเป็นหกสิบหกสิบสองเป็นร้อยยี่สิบหกสิบสามเป็นร้อยแปดสิบหกหนึ่งหกหกสองสิบสองหกสามสิบแปดเห็นไหมครับแต่ว่า หกสิบเราต้องเติมศูนย์เนาะเราก็ท่องเลย หกห้าสามสิบหกสามสิบหกหกเจ็ดสี่สิบสองหกแปดสี่สิบแปด หกเก้าห้าสิบสี่มันจะเป็นห้าร้อยสี่สิบใช้ไม่ได้นะครับก็ต้องเป็นหกแปด สี่สิบแปดลบกันเหลือ ทุกๆยี่สิบสามก็จะได้ว่าแปดนาที ยี่สิบสามวินาทีแบบนี้ อันนี้คือพูดถึงพื้นฐานเนาะคุณครูจะไปเร็วนิดหนึ่งนะครับถ้าใครไม่เข้าใจก็เดี๋ยวจะสามารถ ถามมาได้เดี๋ยวจะทำคลิปให้อีกนะครับโอเคครับ ในเมื่อเรารู้ตรงนี้เนี่ยไปพูดถึงการบวกลบเวลา การบวกเวลาอันดับแรกไม่มีการทด ยังไม่มีการทดยังไม่มีการยืนก็คือตัวมันบวกกันได้ปกติเนาะอย่างตัวนี้บวกกันไปเลยนะครับบวกกันไปเลย อ่ะ ตรงนี้เขาบอกว่า เขาบอกว่าเริ่มฟังเพลงเวลานี้ ใช้เวลาฟังไปอีก ห้านาทีสิบหกวินาที ถามว่าหยุดฟังเวลาเท่าไหร่ ก็คือเวลาอย่างเงี้ยเราต้องบวกเข้าไปใช่ไหมครับเพราะเราเริ่มทำงานเริ่มฟังเพลงสิ่งที่เรากำลังทำใช้เวลาไปก็คือเราเพิ่มไปอีกก็คือการบวกแบบนี้คือบวกปกติแต่ที่สำคัญต้องเอาหน่วยเดียวกันบวกกันครับ หน่วยวินาทีกับหน่วยวินาทีบวกกันนะครับหน่วยนาทีบวกหน่วยนาทีจะเอาสิบหกวินาทีไปบวกสี่สิบนาทีเป็นห้าสิบหกไม่ได้นะครับ ผิดทันทีครูตีมือเลยนะครับ เราต้องเอาวินาทีบวกวินาทีครับยี่สิบวินาทีกับสิบหกวินาทีเป็น สามสิบหกวินาทีเนาะหกบวกศูนย์เป็นหก สองบวกหนึ่งเป็นสองไปเป็นสามปกติแบบนี้นะครับหน่วยนาทีนะครับเป็น สี่สิบห้านะครับห้าบวกศูนย์เป็นห้า สี่ บวกศูนย์เป็นสี่ก็สี่สิบห้านาทีตรงนี้ก็สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีสามสิบหกวินาทีตัวนี้คือการบวกแบบปกติ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับอ่ะมา สักข้อ อ่ะตรงนี้พูดถึงการบวกอยู่นะครับการบวก อ่ะเก้าตรงนี้การทดทดปกติอยู่เพราะมันเป็นหน่วยวินาทีเหมือนกันนะครับจะทดปกติเลยเก้าบวกสองเป็นเท่าไหร่ครับติ๊กตอกติ๊กตอกเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดใส่หนึ่งทดไปหนึ่ง หนึ่งบวกสาม นะครับเป็นสี่บวกตัวทดหนึ่งเป็นห้า ห้าสิบเอ็ดวินาทีปกติเลยนะครับหน่วยนาทีต่อไปหน่วยนาทีเหมือนกันครับแปดบวกห้าติ๊กตอกติ๊กตอกแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสามใส่ สามทดหนึ่ง หนึ่งบวกตัวทดหนึ่งเป็นสองบวกสองเป็น สี่ จบครับสี่สิบสามนาทีห้าสิบเอ็ดวินาที พอการลบครับการลบ อ่ะมาตัวตั้งมากกว่าลบได้ใช่ไหมครับลบได้ ก็สี่ลบแปดลบได้ไหมล่ะไม่ได้ก็ต้องไปยืมสามเหลือสองเป็น สิบสี่แบบนี้ ตรงนี้ยังยืมปกติเพราะมันเป็นหน่วยเดียวกันย้ำนะครับหน่วยเดียวกันยังยืมปกติ นะครับก็หรือไม่ก็นับยี่สิบแปดไปหาสามสิบสี่ก็ได้นะครับสิบสี่ลบแปดเหลือหก สองเป็นศูนย์นะครับก็ได้หกวินาทีจริงหรือเปล่ายี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ หกนะครับ ตรงนี้ห้าสิบสองลบยี่สิบเจ็ดก็เหมือนเดิมครับในหน่วยเดียวกันยังยืมกันได้ สิบสองลบเจ็ดเหลือห้า สี่ลบสองเหลือสองครับลบกันแล้วเป็นยี่สิบห้านาทีหกวินาที ตรงนี้คือการลบแบบปกติ ที่ยังไม่มีการยืม นะครับยังไม่มีการยืมยังไม่มีการทดใดๆเนาะโอเคครับ ลองไปดู สักข้ออีกสักข้อนะครับอีกสักข้อแล้วกัน อ่ะมาครับ ตรงนี้บวกกันแล้วอะไรเอ่ย แปดบวกห้าเป็นสิบสามใส่สามทดหนึ่ง สองบวกหนึ่งบวกหนึ่งเป็น สี่คุณครูจะไปเร็วนิดนึงนะครับตรงนี้มันยังไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเดี๋ยวจะไปเน้นเรื่องการยืมนะครับ มาตรงนี้ครับเจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่งทดหนึ่ง สอง สาม สี่เหมือนเดิมครับตรงนี้ก็ได้สามโอเคไหมนี่การบวกต่อไปการลบ อ่ะสี่สิบสองลบยี่สิบสี่ ถ้าใครที่คิดเลขแม่นๆแล้วคิดในใจได้เลยสิบแปดแต่ถ้ายังไม่แม่นใช้การทดอยู่ นะครับยืมมาเป็นสิบสองตรงนี้ถูกยืมเหลือสามใช่ไหมลูกสิบสองลบสี่เหลือแปด สามลบสองเหลือหนึ่งเป็นสิบแปด ห้าสิบลบยี่สิบห้าตอบไปเลยยี่สิบห้า อันนี้สำหรับคนที่แม่นคนที่ไม่แม่นทำไงเหมือนเดิมครับห้าถูกยืมไปเหลือสี่ ศูนย์ยืมมาเป็นสิบ สิบลบห้าเหลือห้า สี่ลบสองเหลือสอง ตรงชั่วโมงครับแปดลบสามก็เป็นห้านี่คือปกติเลยนะครับลบแบบยังไม่ได้ยืมข้ามหน่วยยืมข้ามหน่วยหมายถึงว่าถ้าวินาทีมัน น้อยกว่าหลักตัวตั้งนะครับเดี๋ยวลองไปดูกันทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะพาไปดูโจทย์แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ การบวกลบเวลาที่ เวลามัน นี่มีการเรามาลอง อย่างข้อนี้ครับเด็กๆเราลองมาดูนะครับเขาบอกว่า สิบเก้านาทีห้าสิบหกวินาทีบวกกับยี่สิบสี่นาทีสี่สิบแปดวินาทีครับเราก็บวกวินาทีก่อนแปดบวกหกเป็นสิบสี่ใส่สี่ทดหนึ่ง ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกสี่เป็นสิบ หนึ่งร้อยสี่วินาที ถามว่าตอบหนึ่งร้อยสี่วินาทีได้ไหมมีตำรวจมาจับไหม ก็ไม่นะตำรวจไม่จับแต่อย่าลืมว่า เรารู้พื้นฐานไหม เราจำพื้นฐานได้ไหมหนึ่ง นาที เท่ากับหกสิบ วินาทีถามว่าตรงนี้เกินหกสิบวินาทีไปหรือยังครับ อ่าเกินไปแล้วเกินไปแล้วทำไมเราไม่เอาไปเปลี่ยนเป็นนาทีเรา เราก็ดูซิหนึ่งร้อยสี่ปุ๊บลบออกหกสิบ คิดเลขแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บพวกเราลองลบดูนะครับก็จะเหลือเท่าไหร่ครับเหลือสี่สิบสี่ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ แสดงว่าเราจะตอบแค่ สี่สิบสี่วินาที แต่หกสิบที่เราออกไปล่ะจะเอาไปไว้ตรงไหนครับคุณครู นี่ไงครับหกสิบวินาทีคือกี่นาทีครับหนึ่งนาทีเปลี่ยนไปหานาทีเลยเป็นหนึ่งนาที แค่นี้เองนะครับเป็นหนึ่งนาที ทีนี้นาทีเราก็บวกครับอาจจะบวกตัวนี้ก่อนค่อยทดหรือจะบวกกับตัวทดไปเลยก็ได้สิบเก้าบวกหนึ่งเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกยี่สิบสี่เป็นสี่สิบสี่ ตรงนี้คุณครูอาจจะคิดเร็วไปนิดหนึ่งพวกเราก็บวกทีละหลักก็ได้นะครับบวกทีละหลักก็ได้นะครับเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบบวกสี่เป็นสิบสี่ใส่สี่ทดหนึ่งสองบวกหนึ่งบวกตัวทดหนึ่งเป็นสี่แบบนี้นะครับ เห็นไหมว่าเราสังเกตห้าสิบเก้าวินาทีเราตอบได้แต่ถ้าเป็นหกสิบปุ๊บหกสิบเราเปลี่ยนไปเป็นนาทีเลย เปลี่ยนได้กี่นาทีครับเปลี่ยนได้หนึ่งนาที นะครับถ้าพวกเราบวกไปแล้วเป็นหนึ่งร้อยอ่าสมมุติบวกได้หนึ่งร้อย ก็เอาหกสิบไปก็เหลือไว้แค่สี่สิบใช่ไหมครับ หกสิบก็เปลี่ยนไปเป็นนาที โอเคไหม อ่าแล้วถ้าเป็นการลบล่ะครับคุณครูอันดับแรกเราดูก่อน สิบสองมันลบห้าสิบหกลบได้ไหมลบ ใครลบได้ ไม่มีมีเงินสิบสองบาทนะไปซื้อขนมห่อละห้าสิบหกบาทใครขายให้ก็บ้าแล้วใช่ไหมลบใครไม่ได้นะครับไม่ได้เลยเพราะฉะนั้น เราก็ต้อง พิจารณาว่าสิบสองเนี่ยมันลบห้าสิบหกไม่ได้แล้ว ต้องไปยืมครับยืมยังไงล่ะไม่ใช่ยืมมา เป็นหนึ่งหนึ่งสองอย่างนี้นะครับใครยืมแบบนี้คุณครูตีมือตายเลยนะครับตีมือตาย สิบสองมันลบห้าสิบหกไม่ได้ไปยืมนาทีครับอย่าลืมว่าหน่วยคนละหน่วยนะครับนาทีให้เขายืมไปสักหนึ่งนาทีแล้วกันเราก็เหลือห้าสิบนาทีลูก มีห้าสิบเอ็ดนาทีให้เขายืมไปหนึ่งนาทีแต่หนึ่งนาทีที่ยืมไปมันไปเป็นวิจะไปบวกหนึ่งนี้ได้ไหม มันไม่ได้ เขามาบวกตอนนี้เขาคือวินาทีนะครับเขาคือวินาที เขาคือวินาที เรายืมมาหนึ่งนาทีมันต้องเปลี่ยนเป็น หกสิบวินาทีครับหกสิบวินาที อ่าเพราะฉะนั้นเรายืมมาหกสิบวินาทีนะครับ หกสิบวินาทีที่ยืมมากับสิ่งที่เรามีอยู่แล้วสิบสองครับเป็นเท่าไหร่ครับบวกกันเข้าไปสิครับศูนย์บวกสองเป็นสอง หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด แสดงว่ายืมมาแล้วต้องเป็นเจ็ดสิบสอง วินาที ทันไหมอีกรอบอีกรอบไหม อีกรอบหนึ่งแล้วกัน เผื่อใครยังไม่ทัน อ่ะ อีกครั้งสิบสองลบห้าสิบหกไม่ได้ไปยืมครับยืมนาทีครับนาทีจากห้าสิบเอ็ดถูกยืมไปหนึ่งนาทีเหลือห้าสิบนาที ห้าสิบนาทีไม้เขายืมหนึ่งนาทีใช่ไหม หนึ่งนาทีคือหกสิบวินาทีครับเราก็ต้องให้เขายืมมาหกสิบวินาที ซึ่งหกสิบวินาทีไม่ได้มีแค่นี้อันเดิมฉันมีอยู่แล้วนะ มันก็ต้องรวมกับเงินเดิมที่เรามีใช่ไหมเวลาเราจะทำอะไรเรายืมมาเราต้องรวมกับสิ่งเดิม ก็กลายเป็นเจ็ดสิบสองวินาทีครับ ทีนี้เราก็เอาเจ็ดสิบสองไปลบห้าสิบหกพอเจ็ดสิบสองลบห้าสิบหกลบปกติครับสองลบหกไม่ได้ยืม ตรงนี้เหลือหกเนาะเจ็ดเหลือหกยืมมาเป็นสิบสองแบบนี้ หรือใครสามารถคิดในใจลบเจ็ดสิบสองลบห้าสิบหกรวดเดียวได้ก็ลบไปเลย นะครับแต่ใครยังไม่แม่นลบทีละหลักสิบสองลบหกเหลือหก หกลบห้าเหลือหนึ่งจริงหรือเปล่าบวกกลับไปเป็นเจ็ดสิบสองไหม ในการเช็คคำตอบใช่ไหมครับเจ็ดสิบสองลบห้าสิบหกก็เลยได้สิบหกวินาที ส่วนห้าสิบนาทีทีนี้นาทีห้าสิบลบยี่สิบสี่ครับ ห้าสิบลบยี่สิบสี่ศูนย์ลบสี่ไม่ได้ครับยืมเหลือสี่ตรงนี้เป็นสิบ หรือใครลบในใจปุ๊บปั๊บมองภาพเห็นเลยยี่สิบหกบวกยี่สิบสี่ได้ห้าสิบเติมยี่สิบหกเลยก็ได้ ตรงนี้ก็ค่อยๆไปเนาะสิบลบสี่เหลือหก สี่ลบสองเหลือสองงั้นข้อนี้จะได้แบบนี้ สิ่งที่พลาดบางคนสิบสอง ห้าสิบหกตรงนี้นะบางคนลบหกไม่ได้ยืมมาเหลือศูนย์ตรงนี้เป็นสิบสองสิบสองลบหกเหลือหกตรงนี้เป็นศูนย์ใช่ไหมยืมนาทีมานะยืมมาใส่หนึ่งเป็นสิบสิบลบห้าเหลือห้านู่นห้าสิบหกคนละโคกเลยครับ ไม่ได้ตีมือเลยนะครับ ตีมือเลยนะเรายืมมา หกสิบนะครับหกสิบวินาทีอ่ะเพื่อความเข้าใจ เอาอีกสัก โจทย์ โจทย์อ่ะข้อนี้ครับเป็นการบวกลบเวลานะครับบวกลบเวลา อ่ะจับเลยครับ ชั่วโมงนาทีเนาะเป็นการบวกทีนี้เราบวกครับเราอาจจะทดลงไปในนี้ก่อนแล้วค่อยลบหรือจะคิดในใจรวดเดียวได้นะครับ เจ็ดบวกหกเป็นสิบสามใส่สามทดหนึ่ง ห้าหกเจ็ดแปดห้าบวกสามเป็นแปดบวกตัวทดหนึ่งเป็นเก้า เก้าสิบสามครับ วินาทีครับเก้าสิบสาม วินาทีถามว่าตอบเก้าสิบสามตำรวจไม่จับครับแต่มันไม่ถูกครับมันถึงนาทีแล้วก็ ลบออกไปหกสิบครับ เอาหกสิบนาทีไปทดนะครับ ลบออกมาเหลือสามสิบสาม เพราะฉะนั้นคำตอบที่เราควรจะตอบคือ สามสิบสามวินาทีครับ หรือมาตั้งตรงนี้ก็ได้เมื่อกี้เราได้เก้าสิบสามลบหกสิบออกไปเหลือ สามสิบสามครับ ถูกไหมสามลบศูนย์เหลือสามเก้าลบหกเหลือสามเราก็ตอบสามสิบสามวินาทีส่วนหกสิบวินาทีเมื่อกี้ หกสิบวินาทีมันเท่ากับหนึ่งนาทีครับ ทดไปหนึ่งนาที อ่าเห็นภาพหรือยัง นี้บวกเลยห้า บวกสามเป็นแปดบวกหนึ่งเป็นเก้าสี่บวกสี่เป็นแปดอ้าวแปดสิบเก้า นาที อย่าลืมว่า หนึ่งนาทีเท่ากับเท่าไหร่ครับ เอ้ยหนึ่งชั่วโมงเท่ากับหกสิบนาทีมันเกินหกสิบแล้วลูกมันเกินหกสิบไปแล้ว เราก็เอาแปดสิบเก้าครับ แปดสิบเก้าลบออกไปเลยหกสิบนาทีครับเหลือเท่าไหร่ครับเก้าลบศูนย์เป็นเก้า แปดลบหกเหลือสอง หกสิบที่ดึงมานี้นะครับเท่ากับหนึ่งชั่วโมง หกสิบนาทียังไงครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ลบแปดสิบเก้าออกไป ลบแปดสิบเก้าไปตอบแค่ยี่สิบเก้า หกสิบ นาทีมันคือหนึ่งชั่วโมงทีนี้ก็บวกครับสามบวกหนึ่งบวกหนึ่งเป็น ห้า ตอบห้า นาฬิกา ยี่สิบเก้านาที ตรงนี้ต้องเป็นนาฬิกานะครับนาฬิกาบวกชั่วโมงเป็นนาฬิกาถ้าตรงนี้เดี๋ยวยังไม่พูดถึงนะครับถ้าใครยังไม่เข้าใจตรงนี้เดี๋ยวค่อยมาพูดถึงอีกคลิปหนึ่งนะครับถ้าใครยังไม่เข้าใจ โอเคครับตรงนี้การบวกมีปัญหาเนาะถึงหกสิบปุ๊บทดไปเลยนะครับทีนี้การลบครับ การลบ การลบครับลบหลักไหนก่อนหลักที่เล็กก่อนคือวินาทีตรงนี้ไม่มีไม่ใช่ว่าอีกสิบวินาที ใครตอบแบบนี้ครับ ตีมือนะครับไม่ได้นะครับ มันไม่มีมันก็เหมือนศูนย์วินาทีนั่นแหละใช่ไหม ในเมื่อมันเป็นศูนย์วินาทีก็ต้องไปยืมครับยืมตรงนี้เหลือ สิบเจ็ดครับงงไหมมันไม่มีไงมันเหมือนศูนย์การที่ศูนย์จะลบสิบมันไม่ใช่สิบนะศูนย์มันลบสิบไม่ใช่วินาทีมันไม่มีมันต้องยืมงั้นยืมมา สิบเจ็ดนาทีก็เหลือสิบไปสิบแปดนาทีก็เหลือสิบเจ็ดนาทีเรายืมมาหนึ่งนาทีคือยืมมา หกสิบ วินาที โอเคไหมซึ่งตัวเดิมมันไม่มีอยู่แล้วมันก็เป็นแค่หกสิบใช่ไหมครับอ่ะทีนี้หกสิบลบห้าเอ้ยหกสิบลบสิบเหลือ ห้าสิบวินาที แบบนี้ ทีนี้สิบเจ็ดลบสี่สิบห้าลบได้ไหมครับ อ่าลบไม่ได้ไปยืมนาฬิกานะครับนาฬิกายืมไปจากสี่เหลือสาม แต่นาฬิกาเปลี่ยนเป็นนาทีนาฬิกามันคืออะไรคุณครูย้ำไปแล้วนาฬิกามันคือชั่วโมง ยืมไปหนึ่งชั่วโมงครับหนึ่งชั่วโมง คือเท่าไหร่ครับ หกสิบนาทีเพราะฉะนั้นเรายืมมาหกสิบนาที แต่ไม่ใช่เอาหกสิบแค่นี้นะครับอันเดิมเราเหลืออยู่สิบเจ็ดเราต้องเอามารวมกันด้วย หกสิบบวกกับสิบเจ็ดครับเป็นเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดบวกศูนย์เป็นเจ็ด หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดก็เอาเจ็ดสิบเจ็ดลบสี่สิบห้าครับเจ็ดลบห้าเหลือสอง เจ็ดลบสี่เหลือ สามเป็นสามสิบสองนาที ย้ำนะครับตรงนี้เวลายืมก็ยืมทีละหกสิบทำไมยืมหกสิบล่ะตอนเราทดเราก็ทดหกสิบไงครับเรายืมมาเราเปลี่ยนหน่วยนะจากนาฬิกามาเป็นนาทีใช่ไหมครับ อ่าต้องระมัดระวังทีนี้สามตรงนี้ไม่ใช่สี่แล้วเนาะถูกยืมไปเป็นสาม สามชั่วโมงครับ สามลบสองเหลือ หนึ่งตอบหนึ่ง นาฬิกา โอเคไหมครับ โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับจะประมาณนี้ เพราะฉะนั้น หรือว่าเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยโอเค เดี๋ยวยังไงถ้าใครไม่เข้าใจสามารถ คอมเมนต์ถามมาต่อได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้ครับครูต่อนะครับคณิตศาสตร์แมทบายครูต่อสวัสดีครับ